ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้จ๋าก็พาพี่สิงห์มาสวัสดีทุกๆคนมาทักทายแล้วนะคะ หลังจากที่จ๋าท้องถ่ายคลิปไปครั้งที่แล้วเห็นไหมคะว่าท้องจ๋าค่อนข้างที่จะใหญ่มาก วันนี้คลอดแล้วค่ะ 6 เดือนแล้วนะคะ ก็เลยจะมาถ่ายให้เห็นกันชัดๆไปเลยค่ะว่า หน้าท้องจ๋าเนี่ยแตกลายบ้างหรือเปล่านะคะ มาดูให้เห็นกันชัดๆไปเลยค่ะว่าหน้าท้องจ๋าเนี่ยมีความแตกบ้างหรือเปล่า ตอนจ๋าท้องนะคะ ท้องจ๋าค่อนข้างที่จะใหญ่มากเหมือนคนท้องแฝดเลยนะคะ และนี่คลอดแล้วท้องก็ไม่แตกเลยแม้แต่นิดเดียวจ๋าใช้ตัวนี้ค่ะ อันเนี้ยเป็น item ยอดฮิตของคุณแม่ที่ต้องมีเลยนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Booster วิตามินของ Eve ค่ะ มันจะช่วยบำรุงให้ผิวกระจ่างใสที่สำคัญนะคะ มันมีความเข้มข้นสูงมาก มันเลยเน้นในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้เป็นอย่างดีมากกว่าโลชั่นบำรุงผิวทั่วๆไปมากๆเลยค่ะจ๋าก็เลยเอามาเน้นทาบริเวณที่หน้าอกท้องแล้วก็ก้นตอนท้องนะคะ ผิวก็เลยไม่แตกลายเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเมื่อก่อนเนี่ยจ๋าเป็นคนที่ตัวค่อนข้างที่จะดำมาก ขาวขึ้นมาได้ขนาดนี้จาก booster กระปุกนี้แล้วค่ะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับรักแร้ดำข้อศอกด้านตาตุ่มด้าน หรือว่าผิวด่างดำไม่เรียบเนียน หรือว่าผิวค่อนข้างที่จะแห้งนะคะจ๋าก็แนะนำให้ใช้ booster กระปุกนี้เลย มันช่วยได้จริง ๆ ที่สำคัญนะคะ กลิ่นเนี่ยหอมมากๆ คือลืมน้ำหอมไปได้เลย อย่างจ๋าท้องนะคะจ๋าก็ไม่ใช้น้ำหอมเลยนะคะ เพราะว่าแพ้น้ำหอม คลอดแล้วก็ใช้ไม่ได้เพราะว่าต้องเลี้ยงน้องนะคะ ก็ใช้ booster กระปุกนี้แหละค่ะ ก็เป็นตัวที่ทำให้จ๋าตัวหอมขึ้นมาได้แบบทุกวันนี้นั่นเอง เอาละค่ะ ใครมีปัญหาผิวเกี่ยวกับด่างดำนะคะจ๋าแนะนำให้ใช้เลย อยากขาวอยากใสอยากผิวสวย ใช้ booster กระปุกนี้เลยค่ะ 390 บาทเท่านั้นเอง ไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนเพราะว่าอีฟนะคะ มีโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง เลยกล้าการันตีค่ะว่าไม่มีสารอันตรายใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนแม้แต่เศษเสี้ยวเปอร์เซ็นต์เดียวนะคะ 390 บาท ใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศเลยค่ะ